ก็สำหรับตอนนี้ก็ทีมชาติไทยก็เตรียมตัวที่จะ พาขุนพลทีมชาติไทยไปสู้ศึกฟุตบอลโลก รอบคัดเลือก ตอนนี้ทางอากิระนิชิโนะก็ประกาศรายชื่อ สี่สิบเจ็ด ขุนพล ทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็มีการเตรียมตัวแล้วก็วางแผน แล้วก็เตรียมประกาศรายชื่อหลังจากตัดตัวอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็มี สาม ดาวดังนะครับของทีมชาติไทยไม่ว่าจะเป็นเจชนาธิป สงกสิน ธีรทรบุญมาทันที่สองคนนั้นค้าแข้งอยู่ที่เจลีก รวมทั้ง ธนวัฒน์ตึงจิตถาวรก็จะกลับมาช่วยทัพช้างศึกสู้ศึกในครั้งนี้ วันนี้เราจะมาพูดถึง นักเตะสายเลือดไทยที่อยู่ในต่างแดนว่าเขาจะมีโอกาสกลับมาช่วยทัพช้างศึกในอนาคตหรือไม่ วันนี้เราจะพูดถึงนักเตะที่มีชื่อว่าเอริค คาร์ล เขาเป็นนักเตะ ลูกครึ่งไทยสวีเดน เอริค คาร์ลเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ปัจจุบันเอริค คาร์ล อายุ สิบเก้า ปี มีความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร บ้านเกิด อยู่ในเมือง โซนา ถนัดซ้าย สัญชาติสวีเดน สัญชาติไทย โดยเจ้าตัวมีสองสัญชาติ เจ้าตัวจึงมีสิทธิ์ที่จะเลือกเล่นให้ทีมชาติใดก็ได้ระหว่างทีมชาติไทย และสวีเดนในรุ่นเยาวชนก่อนที่จะไปเล่นชุดใหญ่ ส่วนฝีเท้าของเอริค คาร์ลนั้น แน่นอนว่าเจ้าตัวมีฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมพร้อมกับรูปร่างที่สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซน แน่นอนเรื่องของการเล่นในระดับสโมสร เจ้าตัวก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่แล้ว ปัจจุบันเจ้าตัวเล่นให้สโมสร เอ ไอ เค โซนาลีกสูงสุดของสวีเดน ส่วนตำแหน่งที่เจ้าตัวเล่นนั้นเป็นตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายหรือปีกซ้าย พื้นที่ด้านซ้ายแนวรับแนวรุก เจ้าตัวสามารถเล่นได้อย่างครบเครื่อง แน่นอนถ้าเรามองกลับมาที่แผงทีมชาติไทยปัจจุบันแบ็กซ้ายก็เป็นเจ้าอุ้มธีรทรบุญมาทัน แบ็กซ้ายฝีมือฉกาจ ของทีมชาติไทย ถึงแม้นักเตะในไทยลีกจะมีแบ็กซ้ายหลายคนที่มีฝีเท้าไม่เป็นรองเจ้าธีรทร แต่ก็ถือว่าถ้าได้ผู้เล่นแนวรุกแนวรับที่มีประโยชน์มากมาย อย่างเอริค คาร์ลเข้าไปช่วยก็น่าจะเสริมความแกร่งให้ทัพช้างศึก ในระดับทีมชาติ เอริค คาร์ลถูกเรียกตัวติดทีมชาติ ยู สิบเก้า และลงแข่งขัน ทุกรายการ โดยฟอร์มการเล่นของทีมชาติและฟอร์มการเล่นให้กับต้นสังกัดอย่าง เอ ไอ เค โซนา เจ้าตัวถูกเรียกติดทีมชาติ ยู ยี่สิบเอ็ด แน่นอนถ้าเจ้าตัวเลือกเล่นทีมชาติสวีเดน การเป็นทีมยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอล โซนยุโรปก็อาจจะดีกว่าเล่นให้ทีมชาติไทย ซึ่งเป็นทีมชาติที่อยู่ในโซนเอเชีย ซึ่งก็มีผลกับการเล่นบอลอาชีพหรือย้ายทีมของเจ้าตัวในอนาคตด้วย การติดทีมชาติสวีเดนอาจจะส่งผลเรื่องค่าเหนื่อย ค่าตัวในการย้ายทีม และการเซ็นสัญญาอย่างแน่นอน แต่การติดทีมชาติสวีเดนชุดใหญ่ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะลีกของสวีเดนนั้นก็มีบรรดานักเตะที่ฝีเท้าฉกาจ หลายคนที่รอเรียกตัวติดทีมชาติชุดใหญ่อยู่เช่นกัน มองกลับมาที่ผังทีมชาติไทย ถ้าเจ้าตัวตัดสินใจเลือกเล่นให้ทีมชาติไทย แน่นอนโอกาสที่เจ้าตัวจะได้รับโอกาสการลงเล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่นั้นก็มีสูง ฟุตบอลยูฟ่ายูโรเปียน ยู ยี่สิบเอ็ด แชมเปี้ยนชิพ เจ้าตัวลงในฐานะทีมชาติสวีเดน พาทีมชนะไอร์แลนด์ หนึ่งศูนย์ ชนะอิตาลี สามศูนย์ และชนะลักเซมเบิร์ก สี่ศูนย์ และนี่ก็คือ เอริคคาร์ล เลือดไทยในสวีเดน แต่สุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับ การตัดสินใจของเอริคคาร์ลเองนะครับว่าเขาต้องการเล่นให้ ทีมชาติไทยหรือทีมชาติสวีเดนในชุดใหญ่ สุดท้ายก็เป็นหน้าที่ของอากิระ นิชิโนะและทีมสเกาต์นะครับ ว่าฟอร์มการเล่นของเอริคคาร์ลนั้นเป็นฟุตบอลสไตล์ที่นิชิโนะต้องการหรือเปล่า มีการติดตามดูฟอร์มของนักเตะ รายนี้หรือไม่ ถ้าเขามีประโยชน์กับทีมชาติไทย เชื่อเลยว่าทางทีมงานสตาฟโค้ชทีมชาติก็คงต้อง จับตามองกันอย่างแน่นอน แต่สุดท้าย ถ้ามีความเป็นไปได้ ก็คงต้องพูดคุยและเจรจา เพื่อดึงตัวเขากลับไปรับใช้ ทัพช้างศึกของพวกเรา ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมคลิปกันนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
You. I know that something special made me think about you, about you.